สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมหนุ่มงานแกะขอให้บอกนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมได้ตู้ตู้นี้มานะฮะ ตู้เติมเงินซิงเกอร์ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูว่า มันมีอะไรนะฮะ ผมได้มาในราคาห้าร้อยบาทนะครับ ตู้นี้ และผมก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันตู้นี้นะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในและมันจะขาดทุนหรือกำไรนะครับห้าร้อยบาทนะฮะ สำหรับตู้นี้นะครับ นี่มาดูน้ำหนักก่อน น้ำหนักก็คือ นี่นะครับ น้ำหนักมันนะ สามสิบเจ็ดโลนะฮะสามสิบเจ็ดโลประมาณเกือบห้าขีด นะ สามสิบเจ็ดโลนะ นะครับ แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะ
หาแก้วมาแน่
สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีนี่นะครับ ผมเตรียมไว้แล้ว
ยาย
ก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะครับ
ยาย
ประมาณนี้
กินข้าว
นะครับ
คุณนายเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบอกกินเด็กมันบ่อยาก
ก็ ก่อนที่จะติดตามคลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะฮะเอาไว้เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ
เอาแก้ว
แล้วก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ใน
ที่ร้ายก็บอกกินเลยนะ
ในเพจ Facebook ของผมด้วยนะฮะ เพจ Facebook ของผมนะ ช่องทรัพย์รุ่งเรืองพาณิชย์นะฮะในในช่องทางเพจ Facebook ของผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดให้หน่อยนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากขายหรือต้องการจะขาย หรือต้องการสอบถามเรื่องอะไรนะฮะก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือทักเข้ามาในเพจได้เลย นะครับผมมางั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ไอ้เนี่ย กับข้าวกับน้ำเด็กน้อยเขาไปสิกินน้ำค่อย
มา
ตายกันกิน นม ปลาผ่าบ้านเต้าเฮ็ดหยังล่ะไปไหนเบิด
มานะครับ เดี๋ยวผมเอาตะช่างออกก่อนนะครับ อ่ะ
เอาปลาลงคลิปบ่ได้บ่บ่เป็นบ่
มา มานี่นะฮะ
มีป้าคนหนึ่งสวยมาก แล้วไอ้ ป้าคนหนึ่งสวยมาก ใครอยากมาซื้อ
ไปถ่ายคลิปอยู่ป้าโอ้
ได้ มาแล้วถ่ายอันถ่ายป้าลงบ่ซื้อบ่
ป้าอยากออกกล้อง
มามาเอาตังมากินข้าว อัน
จ้า
นอนคน
นี่ฮะเราต่อออกได้เลยนะครับ อุ้ยมีจิ้งจกด้วยนะเพื่อนๆ
หาราก
ส่วนกุญแจนี้เราต้องตัดออกนะครับ เดี๋ยวผม ตัดออกเลย นะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมเปลี่ยนใบก่อนครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นทองเหลืองนะเพื่อนๆ กุญแจนะ นี่เป็นทองเหลืองเราแยกไว้ก่อน นี่นะครับ เรามาดูกันในนี้ มีอะไรนะฮะ ผมมีเงินด้วยนะครับเพื่อนๆ มีเงินด้วยนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ อันนี้ไม่มีนะฮะ
หลอก
ในนี้นะฮะ มีเงินอยู่นะ
บาทหนึ่ง
นี่นะ เดี๋ยวเอาก่อน นี่นะ ห้าบาทนะครับเพื่อนๆ
เอามา
โอเค หมดแล้วนะ นี่นะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะฮะ จะมีเหล็กอย่างเดียวเลยนะครับ มันมีแค่นี้ครับ <laughs> ดูทรงแล้วจะขาดทุนนะครับ <laughs> แล้วก็นี่นะฮะข้างในนี่ มันจะมีแผ่นวงจรอยู่นะ แผ่นบอร์ดเขียวนะ อันนี้บอร์ดบอร์ดเขียวนะ ตัวนี้บอร์ดเขียว รู้สึกว่า ถ้าตัวบอร์ดตัวเนี้ย มันจะอยู่ที่โลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วแต่นะ อันนี้ผมต้องเช็คราคาอีกทีหนึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีตัวนี้นะ ตัวนี้เขาเรียก switching นะฮะ ตัวเนี้ย switching หรือว่าหม้อแปลงนั่นเอง เอาไว้แปลงไฟนะ เพราะเราเสียบไฟบ้านนะฮะ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะ อันนี้รู้สึก เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ สิบสามจุดห้าศูนย์ โวลต์นะครับ ตัวนี้นะ switching ตัวนี้นะ ถ้าเกิดเราขายแยกเป็นตัว switching เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ ซื้อใหม่มันจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย เนี่ยฮะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดเราไปขายอย่างเงี้ย ก็ เป็นบอร์ดนะครับ เป็นบอร์ด เป็นบอร์ดขยะนะ เพราะมันไม่ใช่บอร์ดเขียวข้างในนี้นะ เป็นบอร์ดขยะโลละประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดเขียวเหมือนกัน บอร์ดเขียว ก็จะมีเท่านี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า เราจะขายเป็นอะไหล่ได้ไหม เดี๋ยวต้องดูก่อน ต้องดูก่อนนะครับ ว่ามันเสียหรือเปล่า เสียได้นะครับ ผมตัดสายไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ มันก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมแกะดูก่อนว่า ว่ามันมีอะไรมั่ง เพราะว่า ถ้าสมมุติว่า เราอิงตามน้ำหนักที่เราชั่งมาเมื่อกี้นะฮะ ประมาณสามสิบ สามสิบเจ็ดโลนะ สามสิบเจ็ดโลห้าขีดนะ สามสิบเจ็ดโลห้าขีดก็ ตอนนี้เหล็กมันอยู่ที่สิบบาทนะครับสิบบาทห้าสิบนะประมาณผมตีไปสิบบาทแล้วกัน สิบบาทนะสิบบาทก็ สามร้อยสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบบาทประมาณสี่ร้อยนะฮะรวมแล้วประมาณสี่ร้อย ประมาณสี่ร้อยถ้าอย่างนี้ ผมซื้อมาในราคาห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะ ก็ซื้อไม่ได้นะครับห้าร้อยบาท ตัวนี้ห้าร้อยบาทซื้อไม่ได้นะฮะเป็นแปลว่าขาดทุนนะครับเพราะว่าตัวบอร์ดตัวเนี้ย ตัวบอร์ดตัวนี้นะเพื่อนๆนะมันจะอยู่ที่ มันจะอยู่ที่ตัวนี้นะตัวนี้กับตัวนี้ถ้าเกิดเราขายแยกได้นะครับขายเป็นอะไรได้เนี่ย ถ้าเรามีถ้าเรามีที่ส่งนะฮะขายเป็นอะไรได้เนี่ย ก็เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ตัวนี้นะครับตัวนี้สองตัวเนี้ย เนี่ยนะครับ นี่นะชุดชุดเหรียญมันนะ นี่นะครับแต่ถ้าเราซื้อมาแยกขายเป็นของรีไซเคิลนะฮะ นะครับก็ห้าร้อยบาทเราซื้อไม่ได้นะครับ ขาดทุนนะเพื่อนๆขาดทุนผมจะขาดทุนอยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะฮะตัวนี้นะ ขาดทุนอยู่ประมาณร้อยหนึ่ง นะครับผม
นั่นเองนี่แหละมาไม่อยากกันนะ
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะ
จ่ายเงินแล้วป่ะนะ
ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ